สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดนี่ครับ เป็นเบสหนึ่งร้อยสิบสี่ World Cup บวกสองถึงบวกห้านะครับ แล้วก็เบสหนึ่งร้อยบวกสองถึงบวกห้านะครับ เป็นไอเทมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มีกำหนดวันถึงวันที่สิบสองนะครับ หนึ่ง ไอ ดี สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ งั้นเรามาซื้อกันเลยครับ นี่ครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเปิดเลยนะครับ เอาเป็นปี ปีปัจจุบันก่อนนะครับ เราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ ตรงรูปดาวนะครับ เอา หนึ่ง สอง สาม กดครับ ดาวิดลุยครับ บวกสาม มันมาเป็นอีกใบนะครับ เป็นสิบสี่ World Cup เบสหนึ่งร้อยนะครับ ตรงรูปดาวนะครับ หนึ่ง สอง สาม มาติสเกอร์ครับ บวกสามครับ ได้ตัวหนึ่งประมาณสองล้าน นี่ครับ ก็ น่าจะขาดทุนนิดนึงครับ แต่ ก็โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ